เอาเลยครับผมกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ช่อง Shockwave TV นะครับผมและก็วันนี้ก็มาอยู่กันในเกมGrand Piece Online นะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการทำ ฮาคิ V2 ใช่ ฮาคิ V2 นะครับผม นะฮะก็สำหรับฮาคิ V2 มันจะมีสีขึ้นด้วยนะครับผมแต่ V1 จะไม่มีไงสำหรับ V1 นี่ก็คงไม่ต้องสอนหรอกเนาะไปดูคลิปอื่นเอาผมขี้เกียจ นะฮะไปดูคลิปอื่นเขาสอนกันนะครับผมวิธีทำฮาคิ V1 แต่ก็คงจะทำกันอยู่แล้วแหละเลยมาดู V2 กันเนี่ยใช่ไหมฮะ ในวันนี้นะฮะเราจะมาสอนวิธีการทำฮาคิ V2 ซึ่งฮาคิ V2 จะมีสีซึ่งสีที่ผมได้นั้นก็คือสีเขียวนะครับผม อ๋อไม่ออกวะ แต่ผมไปรีไงมันเลยไม่ใช่รีดิก็คือผมไปเปลี่ยนสีมาครับผมเลยเป็นแบบนี้ยังไงล่ะ เฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะเฮ้ยคือตอนแรกอ่ะไอฮาคิของผมอ่ะมันเป็นสีเขียวเว้ยเนี่ยเดี๋ยว เนี่ยแล้วผมไปซื้อเนี่ยสำหรับใครที่แบบได้ฮาคิมาแล้วแบบอยากเปลี่ยนสีนะผมนี่มาเลยใช้ Robux 50 Robux เท่านั้นเองนะครับผม นี่เลยแล้วก็ซื้อไปนะผมมันจะไม่ใช่การสุ่มสีใหม่นะครับผมจะเป็นการ custom สีของฮาคิเลยนะครับผมมันจะมีให้เลือกหลายสีเลยนะครับผมแล้วแต่เราชอบเลยนะครับผมและผมชอบสีนี้ฮะ สีทองทองเหลืองๆแดงๆนะครับผมก็เท่ๆเลยเนี่ยโคตรเท่นะฮะมาเราเดี๋ยวไปสอนกันวิธีการทำกันเลยดีกว่านะผมเราจะเริ่มตั้งแต่ไอเกาะแรกเริ่มต้นเลยนะครับผมที่เรามาโลก2เราจะเจอเกาะนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ขอแนะนำสำหรับใครที่ยัง ไม่เคยกลับโลกหนึ่งไปคืนก็นู่นนะครับผมไปข้างหลังเกาะตรงนู้นนะครับมันจะมีเป็นประตูกลับโลก2เอ้ยกลับโลกหนึ่งอยู่นะครับผมอยู่ทางนั้นนะอันนี้ก็บอกเผื่อใครไม่รู้นะครับผมแล้วก็ ทริคเล็กๆน้อยๆนะผมเวลาเราบั๊กนะครับผมหรือติดเรือหรือติด แบบเราไปนั่งอ่ะไปเผลอนั่งแล้วมันแบบลุกไม่ได้นะผมให้เรากด P นะครับผม ทำไมมันยืนวะ what the fuck นี่ครับผมให้เรากด P นะครับผมมันก็จะยืนขึ้นให้เองนะครับผมก็ ผมเป็นค่อนข้างบ่อยนะครับผมก็เลยมาบอกหรือชี้แนะอะไรไว้สำหรับคนที่เพิ่งจะมาเล่นละกันนะครับผมแล้วก็เราสามารถกด P ได้นะครับผมเพื่อนั่งนะฮะมันก็เป็นได้ทั้งนั่งแล้วก็ทั้งเวลาแก้เวลามันบั๊กเวลาแบบมันยืนไม่ได้นะฮะไปเราไปเริ่มกันเลย <laughs> พูดมาเยอะแล้วเอ้ยมีคนมาด้วยอะไปเพื่อนโอเคครับผม เขาไม่กด P ปะช่างมัน มันก็ยืนได้อยู่นะ โอเคครับผมสำหรับเกาะที่เราจะไปนั่นก็คือเกาะอาราบัสตานะครับผมให้เรามาจาก ท่าเรือของเกาะแรกนะครับ อะไรเนี่ย Can you take มีอะไรวะ to สองดาบ Sorry นะครับผม sorry sorry เดี๋ยวขอตอบเขาก่อนนะครับผมพอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมก็อย่าลืมที่จะ save กับโรโบด้วยนะครับผมกด yes ไปเลย แล้วก็ซื้อกับไอ้นี่ซื้ออะไรนะเขาเรียกอะไรนะว่า internal post ไว้ก็ได้นะครับผมกับโบมินะครับผมแต่เกาะไม่ใช่เกาะ แต่ที่นี่มันมีแค่นิดเดียวเองนะครับผมเกาะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นไอ้ hoverboard หน่อยละกันนะครับผมเพราะว่า สะดวกสำหรับการเอ้ยเดี๋ยวทำไมตัวผมเป็นเมื่อกี้เอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นตัวตัวเองแม่งแปลกๆวะ นี่เลย สำหรับวิธีการเดินทางของผมนะครับผม นี่เลยไม่ต้องใช้กาโร่ ผมใช้แค่ hoverboard คันเดียวเอ้ยลำเดียวเท่านั้น เมื่อไหร่มันจะ bug นี่ไงได้แล้ว เฮ้ๆ boy นี่ครับผม สำหรับวิธีการไปทำไอฮาคิ V2 นะฮะมาตามได้เลยนะครับผมหลังจากที่เรานอกเรื่องไปค่อนข้างเยอะนะครับผมเลี้ยวขวาตรงนี้มานะฮะ ไปนะฮะเฮ้ยลืมลืมลืมโอ้โหไม่ได้เลยนะฮะคือเราต้องมีเอ้ยอย่า PVP นะคือเราต้องมีไอ้สมุดนี้ก่อนนะครับผมขึ้นดินี่ครับผมเราต้องมีสมุดที่ได้จากคราเคนก่อนนะครับผมซึ่งโอกาส drop จากคราเคนนั้นมีอยู่ 40% เท่านั้น นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับวิธีไปตีคราเคนเนี่ยผมบอกตอนเดินทางเลยแล้วกันนะครับผมแต่ตอนนี้เดี๋ยวค่อยบอกทีหลังนะครับผม เฮ้ยคุณตีนเหรอโอ้โห นี่เห็นไหมเนี่ยพอมาตามผมแล้วใช่ปะ เราจะเจอกับโบราณสถานนะฮะให้เรามานี่โอเค แล้วก็ไปเข้าตรงรูตรงนั้นนะครับผมขึ้นมาแล้วนะฮะเราจะเจอกับเขียวๆตรงนี้นะครับผมแต่ถ้าไม่เจอก็แปลว่ามีคนเก็บไปแล้วนะฮะแต่มันก็เกิดเร็วนะครับผมอ่ะให้เรากดเก็บมาได้เลยนะครับผม สูตร เข้าหัวเลยโอเคเอ้ามันยังเก็บได้อยู่วะก็หลังจากที่เราเก็บแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขอเก็บ ใครมันพังเรือโอ้โหคนตีเร็ว นี่นะผมหลังจากที่เราเก็บไอ้เขียวๆมาได้แล้วนะครับผมให้เราเดินออกมาจากตรงนั้น แล้วก็ไปทางนี้นะครับผมไปทางทิศ S นะฮะ มาเลยครับผมตามมาได้เลยนะครับ โอเคไป มันยังตามผมมาอีกทำไมวะ ได้ยินเสียงแล้วเนี่ย อ๋อนู่นไปนู่นละ เคช่างเขาแล้วกันนะครับผม แต่แม่งมาพังเรือผมแต่ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าผมยังมี Coffin Boat อยู่นั่นเองเรียกออกมาเลยโอเค แล้วก็นั่งเลยนะครับผมไปทางทิศ S นะครับผมให้ตรงไปเลยนะครับ แล้วก็ใช่ครับผมสำหรับวิธีการตีคราเคนนั้นให้เราไปตรงนี่ครับผมก็ นี่แหละมันจะอยู่ทางนี้นะผมสำหรับวิธีตีคราเคนอ่ะไม่ใช่วิธีดิก็คือจุด จุดสำหรับตีคราเคนเนี่ยคนเขาจะมาส่วนมากเนี่ยเห็นไหม ถ้าผมมาผมก็เจอคนเขาตีคราเคนกันแล้วเนี่ย โอ้เขาเรียกคราเคนมาเอ้ยไม่ใช่คราเคนนี่หว่าเขาเรียกไอ้อะไรวะเจ้าทะเลมาด้วยนะครับผมแล้วก็ตีกันซะมันเลยนะ เนี่ยผมให้เราไปตีกับพวกเขาได้นะผม ก็แนะนำเท่านี้นะผม ก็มีโอกาส drop ตั้ง 40% อ่ะ ตีแป๊บๆสักตัว2ตัวก็ได้แล้วมั้งสมุดอ่ะ นะฮะ ไปแล้วเราก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับผม
Now, here comes the music.
Boom, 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 boom. Gonna shoot you right down.
ตรงไปเรื่อยๆนะครับผมลืมบอกไปก็คือระหว่างที่เราทำ ไอฮาคิ V2 นะฮะหากเราทำไม่สำเร็จนะครับผมเราต้องกลับไปเอาใหม่แล้วก็กลับมาที่นี่อีกรอบนะครับผมนี่เจอเกาะแล้วเจอเกาะแล้ว โอเคเยี่ยม เยี่ยมยอด จอดเรือหน่อยครับผมจังหวะนี้ ปั๊บ ลงเลย โอเคแล้วก็ไปตรงนี้นะครับผมเกาะนี้มันจะไม่มีที่ save spawn นะฮะ ก็ถ้าใครที่แบบอยากจะกลับแบบเร็วๆก็ reset ตัวกลับไปก็ได้นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิกระโดดลงน้ำก็ได้นะฮะแต่ผมใช้ผลแมกมาไงผมต้องกลับไปเองอ่ะมันลงน้ำไม่ได้ฉลามมันไม่กัดอ่ะมันไม่ตกน้ำอ่ะก็หลังจากที่เราได้ให้เรามาคุยกับเรโทน่านะครับผมแต่ผมทำไปแล้วไงก็ได้มาแล้วอ่ะมันเลยทำอีกไม่ได้นะครับผมหลังจากที่เราได้ไอ้ Crystal Essence มานะครับผมเนี่ยไหนวะไม่ใช่Spirit Essence Crystal Essence บ้าเลยนี่หลังจากที่เราได้มาก็มาคุยเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมหลังจากที่เราคุยเสร็จมันจะให้เรามานั่งตรงนี้นะครับผมแล้วให้เราทำเป็นแบบทำอีเวนต์หน่อยๆนะครับผมเราต้องกดให้ครบ 20 นะครับผมกด Space Bar นะก็หลังจากที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม เจอกันครับ